เพิ่นสิพามาเบิ่งทุเรียนออกดอก
ความหมายของมันลงแขนงก็คือนี่นี่นี่ครับแขนงของจริงนี่ครับ
แล้วมาตามเบิ่งครับ สวนที่สอง
อ่าเดี๋ยวเด้อ อันนี้คือใบชุดที่สองกำลังสิแก่จัดนะครับ
เออเออเออ
เลยแก่จัดมาทานี่นี่ ถ้าเขาฉีดท้องกิ่งเข้าไปนี่ฉีดสะสมเข้าไปท้องกิ่งนี่ไอ้ ฉีดสะสมสะสมเข้าไปปุ๊บนี่ใบแก่ข้างนอกใบแก่ตันปุ๊บนี่ลงแขนง คำว่าลดลงแขนงคือการตัดแขนงท้องกิ่งออก เลย ออกดอกเลย นี่นี่จักสีนี่มันลอยมานี่
นี่ละนี่ละ
นี่ลอยมาจริงนี่
อ
ดอก
นี่ละวังวังวังพายุสีเขานี่ก็
ืม
นี่คือดอกที่ลอยมา
จักจั่นนี่
มันห่อนมาแน่เนาะอุณหภูมิมัน
แม่น
เที่ยวจักจั่นฝอย
นี่นี่นี่ย้อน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 ทวนไม่ก็ได้นี่อ่าสมมติใบนี่นะไอ้นี่ เนี่ย อีกอีกอาทิตย์เดียวนี่ใบตัวนี้ตันได้นี่ถ้าใบตัวนี้ตันปุ๊บ ถ้ามันถ้ามันตันพร้อมกันเบิดทั้งต้นนี่ คืออดน้ำอดน้ำได้ดอกเลยเลย
อืม
เพราะฉะนั้นก่อนหน้านี้นี่ไอ้ฉีดสะสมเขาเลยฉีดสะสมเขาต้องจริงนี่
มัน โอ้
ฉีดดูดูฉีดสะสมเขา
สัมพอน
มันจะออกดอก
สัมพอนสวัสบันที่เขาสีแดงไป
เมียน นี่นี่นี่
โดน
เอาเอาเอาฉีดเลย
เออแต่ว่าม่วนม่วนเพียจักจั่นนี่เห็นแต่เราจากเขาเอาโดนมาสี
เออเพียจัน
เที่ยวเดียว
อันนี้คืออาการของเพียจักจันมันลุยแล้วแต่ว่าเป็นยังดอกแต่ว่าก็คือเขาต้องแต่งออกอยู่แล้ว
เออ
แต่หัวใจคือตัวนี้นี่หัวใจคือยอดนี่
จักจั่นนั่นสีไปแล้ว
นี่หัวใจคือนี่นี่อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งใบตันถ้าใบตันปุ๊บกันน้ำประมาณเจ็ดมือ
อืม อืม
กันน้ำเจ็ดมือคือก็คือเขาเอ่นว่าเขาเอ่นว่าอดน้ำเนาะ
ออกดอก
อดน้ำเจ็ดมือได้ดอกเลยนะครับนี่ นี่เบิ้งองค์ประกอบทั่วไปนี่ อันนี้คือใบตัน นี่ใบตันแต่ว่าตัวนี้ แต่มันเอาดอกเลยก็เอาเลยได้ได้ครับดิสีสะสมเข้าไป
ดีๆ
ไปเบื้องต้น
ต้นร้อยเป็นอะไร